เขาก็ขยายความนะครับ ว่าไอ้ one pipe design one pipe system นี่คืออะไรนะครับ in place of ก็คือ แทนที่จะ ใช้การเดินท่อนะครับ แบบที่มีท่อส่งจ่ายกับท่อ กลับเนี่ย แบบที่ทำกันเป็นปกติและเป็น traditional เนี่ย การที่ออกแบบให้เป็นระบบท่อเดียวนะครับ ก็จะช่วยให้ติดตั้งได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ลด งบประมาณของโครงการทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียสละ พวกประสิทธิภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับ heat pump เนี่ยไอตัวท่อส่งจ่ายเข้า heat pump เนี่ย นะครับ ก็ลงมานะครับ drop ก็คือลงมาจาก attic ก็คือห้องเครื่องที่อยู่ใต้หลังคานะครับ มาที่ด้านใดด้านหนึ่งของอาคารนะครับ ส่วน return line ท่อน้ำกลับเนี่ยก็อยู่ในอีกด้านหนึ่งของอาคารนะครับ <coughs> ท่อสาขานะครับ ก็จะวางขวางเนาะ traverse นะครับ วางขวางเชื่อมระหว่างท่อ supply กับท่อ return นะครับ ท่อจ่ายกับท่อกลับ แต่เป็น riser riser นี่ก็สื่อว่าเป็นท่อ แนวดิ่งเนาะ ในแต่ละชั้นนะครับ คล้ายๆกับขั้นบันไดอะเนาะ ladder ตัวนี้มันก็คือบันไดแบบบันไดลิงครับ ไล่ที่วางขวางๆไว้ให้เราเอาเท้าเหยียบปีนขึ้นไปเนี่ยก็คือ เรียกว่า rung นะครับ เนาะ เข้าใจครับความหมายของคำว่า ladder กับคำว่า stairs เนาะ มันคนละอย่างกันเนาะ stairs นี่ก็เหมือนกับบันไดที่เราเดินขึ้นตึกอะไรแบบนี้ส่วน ladder นี่คือบันไดลิงเลยนะครับ เป็นบันไดลิงแบบนี้เนาะ อ่ะก็บอกว่าเนี่ยครับลักษณะของท่อมันก็เป็นอย่างนี้นะ มีท่อจ่ายท่อกลับ แล้วก็มีท่อสาขาที่เชื่อมระหว่างชั้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ ในตัว water source heat pump เนี่ย ก็จะมีปั๊มหมุนเวียนตัวเล็กๆนะครับ ที่อยู่ภายในตู้ของไอชุด heat pump เนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะ ไปสัมพันธ์กับ ว่า ตอนนี้มัน เป็นการเรียกนะครับ ก็คือเหมือนเป็น ตอนนี้เรากำลังต้องการทำความร้อนหรือทำความเย็นอยู่นะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ตัวหนึ่งที่หมุนเวียนอยู่ในนั้นเนาะ เข้าใจว่าจะเป็นปั๊มน้ำที่คอยหมุนเวียนระหว่างคอยสองตัว จังหวะที่เป็น ต้องการอะไรนะ ต้องการทำความเย็นก็ หมุนให้น้ำเย็นนะเข้าไปในคอยที่อยู่ในห้องพักอะไรเงี้ย ส่วน ส่วนถ้า ต้องการทำความร้อนก็สลับทิศทางเดินน้ำนะครับ เอา น้ำร้อนไปเข้าคอยที่อยู่ตรงห้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้เดานะครับ เพราะว่านึกภาพไม่ออกเพราะเขาไม่ได้มีรูปประกอบเนาะเขาอาจจะให้โควต้าไปว่า ให้เขียนอยู่ภายในกี่หน้าอะไรเงี้ยแล้วพอดีมันอาจจะไม่มีที่ให้วางรูปเพิ่มก็เลยนึกภาพไม่ออกก็ต้องเดี๋ยวต้องนึกภาพเองเดี๋ยวต้องวาดเอาเองนะครับ ก็บอกว่าไอ้ตัว water source heat pump เนี่ยกับ ท่อสาขาที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย มันก็ทำตัวคล้ายๆเป็น secondary loop นะครับ คือมันมีระบบการ วางท่อน้ำเย็นท่อน้ำร้อนจาก plant กลาง เป็นแบบ primary loop secondary loop ก็มีนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า ระบบท่อทางท่อสาขากับตัว heat pump เองเนี่ยทำตัวเหมือนเป็น secondary loop เนาะ แล้วก็ไอตัว น้ำส่งจ่ายมาจาก ห้องเครื่องบนหลังคาเนี่ย กับอันกลับก็ทำตัวเป็น primary loop ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะดึงเรียกว่าดึงออกมาจาก ท่อหนึ่งแล้วก็ ฉีดกลับเข้าไปในอีกท่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี้ก็เลยลองนึกภาพแบบนี้เนาะผมก็นึกภาพแบบนี้ในหัวนะตามที่เขาอธิบายนะพอดีว่าอย่างที่บอกเราไม่เคยทำงานระบบมาก่อน แต่ว่า ใช้อ่านเอาเนาะเดี๋ยวถ้าใครรู้ สิ่งที่ถูกต้องก็แก้ได้นะครับ เรามองว่า มีตึกใช่ไหม เนาะแล้วก็มี ห้องใต้หลังคาที่เป็นห้องเครื่องเนาะ อ่ะแล้วก็มีการเดินท่อน้ำส่งจ่ายลงมาใช่ไหมครับ มีท่อน้ำกลับแล้ว return กลับไป อันนี้ supply นี่ return ส่วน แต่ละชั้นเราก็จะมีการเชื่อมอย่างนี้เนาะ เนาะก็จ่ายน้ำเข้าไป แล้วแต่ว่าน้ำนี้จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ก็แล้วแต่ฤดูกาลเนาะ เสร็จแล้วในแต่ละอันเนี่ย ก็จะมี เรียกว่าดึงน้ำออกมา เข้าตัว water source heat pump แล้วก็ดึงกลับเข้าไปอย่างนี้ละมั้งเนาะ แล้วก็เข้าใจว่า เดี๋ยวย่อหน้าถัดไปเขาจะบอกว่าแต่ละชั้นมันก็จะมีไอ้ water source heat pump เนี่ย ไม่เกิน 12 ตัวอะไรเงี้ยเนาะก็คงมีหลาย ๆ ตัวแหละ นะอยู่ในชั้นเดียวกันก็ ดึงน้ำเข้าดึงน้ำออกแบบนี้เนาะ เนาะแล้วก็ น้ำมันก็ไหลเวียนอย่างนี้ใช่ไหมจ่ายสมมติจ่ายน้ำเย็นมานะครับ จ่ายนี่ห้องไหนต้องใช้ก็ดึงเข้าไปแล้วก็จ่ายกลับออกมา ก็วิ่งไปยังห้องถัดไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็ ต้องลองดูว่าเข้าใจถูกเปล่านะ หรือว่าแบบดึงเข้ามาเสร็จแล้ว return นี่วิ่งไปจิ้มท่อ return หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอ่านต่อกันก่อน